This Impulse Podcast, encouraging and challenging you to grow. Brought to you by ที ซี เอ็น Thailand Christian Network. และนี่คือรายการเสียง Impulse Podcast ที่จะท้าทายและหนุนใจคุณให้รักพระเยซูและเป็นคริสตจักรที่มีชีวิต
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ Impulse Podcast วันนี้นะคะ พี่เปรมมีเรื่องที่จะมาแบ่งปันกับหัวข้อ สี่ วิธีที่จะช่วยตัวเราเมื่อเราอยู่ในภาวะที่เกิดความเครียดเกิดขึ้นนะคะ คือจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิดเอ่ยแล้วก็การที่ต้องถูกกักบริเวณ หรือว่า social distance หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีเสรีภาพในหลายๆอย่าง หรือบางคนอาจจะเกิดภาวะความเครียด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์การเงิน ครอบครัว หรือบางคนเพิ่งอกหักมาสดๆร้อนๆ บางคนเครียดเพราะว่าไม่มีแฟน แล้วก็บางคนอาจจะเครียดว่าจะเป็นในเรื่องที่โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้ว แล้วก็บางคนเครียดในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น บางคนเครียดที่ผอมเกินไป บางคนแบบมีเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้เขาเกิดภาวะทางอารมณ์เกิดขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่เปรมขออธิบายสั้นๆก่อนว่าความเครียดคืออะไร ความเครียดเป็นภาวะของอารมณ์ หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ หรือว่าความกดดันต่างๆ หรือบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจเราวุ่นวายใจ อาจจะเป็นความรู้สึกกลัว ความรู้สึกวิตกกังวล หรือว่าบางครั้งเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับถูกกดดัน ถูกบีบบีบคั้น หรือว่าถูกคุกคามทางจิตใจนะคะ คือความรู้สึกเหล่านี้เขาจะส่งผลต่อร่างกายของเรา และแน่นอนที่สุดก็คือว่าจิตใจของเราด้วย แล้วก็พี่เรมนะคะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องความเครียดมาหลายครั้งมากๆ แล้วก็ที่หนักที่สุดก็จะเป็นในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าร่างกายของเราเครียดอยู่ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เปรมเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการปรับความคิดให้เป็นแง่บวกอยู่ตลอดเวลา แต่ทีนี้คือความเครียดมันเหมือนกับเครียดในส่วนลึก แล้วทีนี้มันส่งผลต่อร่างกาย คือร่างกายมันเริ่มส่งสัญญาณออกมา คือพักยังไงก็ไม่หายเหนื่อยเป็นเกือบหนึ่งเดือนเลย หลังจากนั้นก็แบบว่าไม่อยากทำอะไร ไม่มี motivation ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่างานก็เยอะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะช่วยเหลือคนอื่น อยากจะทำพันธกิจ อยากจะเป็นเหมือนกับ world changers เป็นคนที่มีอิทธิพลให้กับคนอื่นทั้งในประเทศและต่างประเทศ และนั่นกลายเป็นความเครียดและความกดดันอยู่ลึกๆใช่ไหมคะ แล้วก็ในสถานการณ์การเงิน แล้วก็เรื่องทั่วๆไปที่เกิดขึ้นด้วย แล้วสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันส่งผลกับร่างกายจนไม่รู้ตัว ทีนี้นะคะ พี่เปรมเข้าใจว่าน้องๆหลายคนอาจจะมีประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งบางคนที่กำลังเผชิญ กับภาวะความเครียดอยู่ แล้วก็พี่เปรมไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องๆกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะที่หลายคนประสบก็คือว่าเมื่อเราเผชิญกับความเครียดนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่น่าอายที่จะต้องแบ่งปันให้ใครสักคนหนึ่งฟัง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งฟัง หรือว่าเล่าสถานการณ์ให้ใครสักคนหนึ่งฟัง แล้วก็หลายครั้งที่หลายคนทำก็คือเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้คนเดียว ไม่ต้องไปบอกใครทั้งนั้น แล้วก็พยายามเหมือนกับสวมหน้ากาก ถ้ามีคนมาถามเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้สบายดีไหม แล้วก็ใส่หน้ากากสวมเข้าไปแล้วบอกว่าโหสบายดีค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงทั้งสายตามันก็ส่งสัญญาณว่าไม่ไหวแล้วหรือแม้กระทั่งคือแบบว่าข้างในลึกๆเรารู้ว่าเราไม่ไหวแล้วจริงๆ แต่ว่าเราไม่ปรารถนาที่จะทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจไปกับเรา หรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่อยากจะป้องกันตัวเราเอง เพราะว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าหากเราต้องเล่าความอ่อนแอให้กับใครสักคนหนึ่งฟัง พี่เบมมีสี่วิธีง่ายๆ เป็นสี่วิธีเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการดูแลตัวเองเมื่อเราเกิดหรือมีความเครียดเกิดขึ้น อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการดูแลร่างกายของเราเองในภาษาอังกฤษบอกว่า take care of your body เพราะว่าเมื่อร่างกายของเราไม่ได้รับการดูแลอย่างดีใช่ไหมคะ ก็มีส่วนที่จะส่งผลกระทบกับอารมณ์ของเราได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราหิวจนเกินไป หรือเหมือนอาหารไม่พอระดับความต้องการของน้ำตาลในเลือดน้อยลงใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หรือส่งผลต่อการนอนด้วย บางคนแบบว่านอนดึกมากใช้โทรศัพท์เยอะมาก ดูรายการต่างๆ YouTube ดู Netflix ดูหลายๆอย่างจนกระทั่งไม่หลับไม่นอนเลย แล้วก็น้องๆคะ ร่างกายเราจะพักผ่อนได้ดีที่สุดในช่วงเวลา สามทุ่มถึงตีสี่ เป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าเราลองปรับเวลานิดหน่อย เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบกับวันต่อมาของเราหรือวันอื่นๆของเราด้วย และแค่นั้นไม่พอมันจะส่งผลกระทบกับคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย กับการที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือว่าความรู้สึกของเราได้เนื่องจากว่าร่างกายของเราอ่อนเพลียจนเกินไป ดังนั้นการดูแลร่างกายนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในฐานะคริสเตียนนะคะ พระเจ้าบอกให้เราดูแลพระวิหารของพระองค์ เพราะว่านี่คือร่างกายที่พระองค์ทรงใช้งานอยู่ ถ้าเราอยากจะรับใช้ให้เกิดผล มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีศักยภาพในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้น การดูแลร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการรับประทานอาหารด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าน้องจะกินชิปส์ กินขนม กินที่เป็นของหวาน แล้วก็น้ำโค้ก แล้วก็คาดหวังว่าน้องๆจะสมบูรณ์แข็งแรง คือเป็นไปได้ยากจริงๆค่ะ หันมาดูแลตัวเอง สุขภาพตัวเองในเรื่องของการกินด้วยนะคะ ทานผักเยอะๆ แล้วก็นอนให้พอ สองอย่างค่ะ กินให้อิ่ม นอนให้พอ ยกเว้นคนที่อยากจดอาหารอธิษฐานนี่เป็นข้อยกเว้นนะคะ พี่เปรมเป็นพยานนิดนึง คือในช่วงที่พี่เปรมอยู่ในภาวะความเครียดจนภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า burn out และพี่เปรมไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร คือมันเหมือนกับว่ามันไปถึงแบบขีดสุดของร่างกายแล้ว คือมันไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วก็มีเพื่อนของพี่เปรมคนนึงเขาส่งข้อความมา เขาบอกว่าเขาอยากจะลงทุนกับร่างกายของพี่เปรม แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเขาจะให้พี่เปรมไปเข้าฟิตเนส แล้วก็เขาจะจ่ายค่าฟิตเนสให้ จ่ายค่าเทรนเนอร์ให้เป็นเวลาสองเดือนแล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงหลังจากนั้น แล้วพี่เปรมก็เลยคิดว่าโอ้โหขนาดเขาเป็นห่วงเราขนาดนี้กล้าลงทุนกับร่างกายของเราขนาดนี้ให้เราดูแลตัวเองทำไมเราจะไม่รักตัวเองบ้างใช่ไหมพี่เปรมก็เลยตัดสินใจอ่ะไปฟิตเนสดูแล้วก็ทำทุกอย่างดูแลตัวเองในเรื่องของร่างกายดูแลตัวเองในเรื่องภายนอกก่อนปรากฏว่าดีขึ้นเยอะมากคือก่อนหน้านั้นไปหาหมอหลายรอบมากแล้วหมอไม่ทราบสาเหตุแล้วหมอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพี่เปรมเป็นอะไรทำไมถึงเหมือนกับร่างกายทรุดลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะคือคุณหมอไม่สามารถให้คำอธิบายได้แต่หลังจากที่พี่เปรมเริ่มออกกำลังกายดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเยอะขึ้นปรากฏว่าเริ่มนอนดีขึ้นเริ่มหลับดีขึ้นแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ อันนี้คืออย่างแรกนะคะวิธีที่หนึ่งส่วนวิธีที่สองนะคะเขาบอกว่าให้หัวเราะมากขึ้นในพระธรรม สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าจิตใจร่าเริงก็เป็นยาอย่างดีคือมันเป็นยาธรรมชาติมากๆนั่นหมายความว่าพระคัมภีร์เข้าใจข้อนี้คือพระเจ้ารับรู้เรื่องนี้ว่าเมื่อเราขำเมื่อเราหัวเราะนะคะมันจะ สร้างเหมือนกับเป็นยาสมุนไพรแบบธรรมชาติที่สร้างขึ้นในร่างกายของเราก็คือว่าเมื่อเราหัวเราะหรือว่าอารมณ์ดีใช่ไหมคะร่างกายของเรามันจะผลิตสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าโดพามีนไอสารตัวนี้ค่ะมันจะไปกระตุ้นให้เป็นเหมือนกับร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีทีนี้นะคะพี่เปรมแนะนำว่าถ้าอยากจะหัวเราะก็อาจจะ ใช้เวลาสั้นๆเข้าไปดูรายการอะไรที่ตลกตลกสนุกแล้วก็ในส่วนของพี่เปรมเองก็จะชอบดูในเรื่องของพวกสุนัขของแมวอะไรเงี้ยที่เขาแบบทำอะไรตลกตลกอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบดูแล้วรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเหมือนกับว่าได้ยิ้มอีกครั้งหนึ่งหรืออีกวิธีนึงสำหรับพี่เปรมก็คือว่าใช้เวลากับน้องหมาแล้วก็พยายามเหมือนกับแกล้งเขาหน่อยๆเพื่อทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองรู้สึกสดชื่นขึ้นประมาณนั้นและอีกวิธีนึงก็คือว่าในการใช้พลังบวกให้กับตัวเองคือคิดเรื่องดีๆเกี่ยวกับตัวเองเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าใส่ให้กับตัวเราถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเชื่อว่าพระเจ้าจะใส่สร้างสิ่งดีๆในชีวิตของเราเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งนึงพูดสิ่งดีๆกับตัวเองแล้วก็นึกถึงเรื่องตลกที่เราเคยทำในอดีตหรือนึกถึงสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปอยู่ในจุดที่ทำให้เราเครียดอยู่ตลอดเวลาวิธีที่สามนะคะก็คือการปกป้องความคิดหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า guard your mind คือ guard your mind นี่คือเป็นลักษณะเหมือนกับเราถอยห่างออกมาจากสิ่งที่เป็นแง่ลบหรือสิ่งที่ toxic หรือคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วเราสูญเสียพลังงานอยู่กับคนเนี้ยแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันทำให้เราจมลงทำให้เราเครียดไปกว่าเดิมพี่เปรมไม่ได้หมายความว่าไม่ให้รักเขาไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะคะเพราะว่าพระเยซูบอกว่าให้เราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าในที่นี้พี่เปรมหมายความว่าให้เราเหมือนถอยห่างออกมาตั้งหลักก่อนแล้วก็ภาษาอังกฤษใช้คำว่า take a break from negative person or toxic person เพราะว่าในช่วงเวลาที่เราเครียดอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเราอยู่ใกล้กับคนที่ทำให้เรารู้สึกหดหู่สร้างความกลัวทำให้เรารู้สึกท้อแท้มันยิ่งทำให้เราหนักแล้วก็เครียดเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะถ้าสมมติว่าน้องๆที่ฟังอยู่รู้สึกอยู่ในภาวะที่รู้สึกว่าเรากังวลเรากลัวเรารู้สึกดูถูกตัวเองแล้วก็มีอารมณ์และความรู้สึกที่เป็นในทางลบนะคะพี่เปรมอยากจะหนุนใจให้เราลองปรับความคิดของเราปกป้องความคิดของเราโดยใช้ข้อพระคำของพระเจ้านึกถึงข้อพระคำที่พระเจ้าชูกำลังเราอย่างข้าพระองค์เผชิญทุกสิ่งได้เรามีพระองค์เป็นผู้ทรงเสริมกำลังเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าคือนึกถึงข้อพระคัมภีร์ที่เสริมสร้างเราแล้วก็บอกกับตัวเองคือพี่เปรมใช้วิธีนี้ค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันก็คือบอกว่าพระเจ้ารักเธอนะเปรมใจพระเจ้ารักเธอคือบางครั้งพูดเป็นสิบสิบครั้งอะค่ะจนรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ถ้ารู้สึกยังไม่ดีขึ้นก็จะพูดอยู่อย่างนั้นแล้วก็บางทีก็ใช้วิธีที่เคย แนะนำไปแล้วใน episode ที่ผ่านมาก็คือพระเจ้าให้อภัยเธอนะพระเจ้าดูแลเธอนะพระเจ้าคือความมั่นคงของเธอคือปรับความคิดดูแลความคิดของเราป้องกันความคิดของเราโดยการเอาพระวจนะคำของพระเจ้าเอาสิ่งดีๆที่พระเจ้าคุยกับเราสัญญากับเราใส่ในความคิดของเราแทนแล้วก็ ที่สำคัญอีกอันนึงนะคะก็คือการที่เราเลือกใช้เวลากับคนที่ เสริมสร้างเราลองหาดูว่าในคริสตจักรที่น้องๆอยู่มีใครบ้างมีที่ปรึกษาคนไหนบ้างมีพี่เลี้ยงคนไหนบ้างที่สามารถหนุนใจเราได้ที่เราสามารถแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในความคิดความรู้สึกของเราได้แล้วก็เขาสามารถเก็บความลับของเราได้เป็นอย่างดีใช้เวลากับเขาค่ะเพื่อที่คนเหล่านั้นจะดึงเอาสิ่งดีๆที่อยู่ข้างในดึงเอามุมมองดีๆที่เรามองไม่เห็นเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็เพื่อที่เขาจะพูดสิ่งดีๆให้กับตัวเราถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่พี่เปรมเชื่อว่าเมื่อถ้อยคำที่เสริมสร้างถ้อยคำแห่งชีวิตอ่ะมันจะดึงชีวิตออกมาแล้วก็พยายามอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจเกิดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีความเชื่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีความหวังใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามหาอ่านข้อมูลหรือว่าอ่านข้อพระคัมภีร์หรืออ่านเรื่องราวหรือว่าฟังสิ่งที่สร้างแรงจูงใจเกิดไฟอีกครั้งหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพอดแคสต์ของ Impulse อย่างนี้นะคะคือมันจะสร้างแรงจูงใจให้อีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นแนะนำให้ฟังแล้วก็วิธีสุดท้ายก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า get outside of your circumstances ก็คือว่าลองถอยออกมาจากสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ก็คือว่าเมื่อเราเครียดใช่ไหมคะมันจะเกิด ภาวะอย่างหนึ่งเกิดขึ้นคือเหมือนกับว่าไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรอยากนอนอยู่เฉยๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะนอนดูหนังนอนดู Netflix แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆบางทีแบบว่าใช้เวลาเลื่อนกับ Facebook ไปเป็นชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เหมือนกับยิ่งนอนยิ่งเหนื่อยยิ่งเหนื่อยยิ่งเครียดยิ่งเครียดแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นมันเหมือนกับว่ามันจมอยู่กับอย่างนั้นจริงๆแล้วก็วิธีนี้นะคะก็คือว่าให้น้องๆเหมือนกับดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่คือหลายครั้งเมื่อเราเครียดอารมณ์จะเป็นตัวควบคุมเราให้เราเป็นไปอย่างที่เป็นไปอย่างที่อารมณ์ต้องการแต่น้องๆคะคือเราอยากให้อารมณ์เป็นตัวควบคุมเราแต่ว่าเราต่างหากที่จะเป็นตัวควบคุมมัน อันนี้บอกตัวเองด้วยนะคะไม่ได้บอกเฉพาะน้องๆแล้วก็พยายามดึงตัวเองออกมาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นออกมาจากอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกจมลงใช่ไหมคะอาจจะยกตัวอย่างยกตัวอย่างที่ ที ซี เอ็น แม่สายของเราเมื่อปีก่อนใช่เรามีสตาฟอยู่สามคนมีพี่แสงแล้วก็มีพี่เฮเลนาด้วยเป็นพี่ฝรั่งน่ารักมากพูดไทยได้ด้วยเก่งมากด้วยแล้วก็คือในช่วงนั้นคือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเหนื่อยกันมากเราเครียดกันมากเราดูแลน้องๆเรารู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะแล้วก็แต่ละคนก็เหมือนกับอักตัวกันอยู่ในห้องไม่อยากทำอะไรแล้วก็พี่เปมก็เลยเหมือนกับใช้เวลากับพระเจ้านิดนึงว่าพระเจ้าหนูจะทำยังไงดีเพราะว่าตัวเองหนูหนูตัวหนูเองหนูก็เครียดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าไม่อยากจะให้ทีมรู้สึกเครียดมากยิ่งขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บพี่เปมก็เลยไปเจอข้อความอันนึงเขาบอกว่าพยายามกลับมาสู่โหมดแห่งความตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่เปมก็คิดว่าอืมอะไรที่ทำให้ทีมของเราตื่นเต้นขึ้นมาได้พี่เปมก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่าอะไรที่มันตื่นเต้นในบริเวณเชียงรายที่เราสามารถทำได้ปรากฏว่าสิ่งนึงที่โผล่ขึ้นมาคือเชียงราย Adventure แล้วพี่เปมก็เลยเข้าไปว่ามันคืออะไร อ๋อเชียงราย Adventure มันเป็นเหมือนกับการพายเรือคายักล่องแม่น้ำกกพี่เปมก็เลย โทรไปเลยค่ะวันนั้นเลยค่ะโทรไปจองคิวเลยค่ะพาทีมออกไปแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาด้วยนะคะไม่ได้บอกเขาว่าจะไปไหนพาเขาออกไปว่าเราจะออกไปข้างนอกด้วยการให้ทุกคนเตรียมเสื้อผ้ามาแล้วก็เราจะไปที่ที่หนึ่งแล้วก็พี่เปมไม่บอกว่าไปไหนแล้วทุกคนก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแต่แรกเขาก็ไม่อยากจะออกมาเท่าไหร่อ๋อทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยทำงานอีกแล้วเหรอไปเยี่ยมอาจารย์เหรอหรืออะไรอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าเขาพอเราขับรถออกจากบ้านออกจากที่ทำงานใช่ไหมคะบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนการพูดคุยเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกตื่นเต้นเริ่มกลับมาแล้วทีนี้ไปล่องเรือคายักแล้วก็เขาตื่นเต้นมากไปดูช้างแล้วก็ไปขับเขาเรียกอะไรอะที่มันเป็นอ่า คล้ายๆกับโกคาร์ทพี่เปไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วก็คือขับแล้วก็ปรากฏว่าทุกคนฟื้นขึ้นมาในแค่วันเดียวเลยทุกคนขากลับนี่แบบทุกคนตื่นเต้นสนุกสนานแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าเมื่อเรายิ่งจมอยู่กับสถานการณ์ที่เครียดอะค่ะมันยิ่งเครียดไปอีกดังนั้นฝืนความรู้สึกของตัวเองหาอะไรทำที่ทำให้เรารู้สึกกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งทำให้เราออกจากมุมมองนั้นอีกครั้งหนึ่งน้องๆคะในสิ่งที่น้องๆกำลังเผชิญอยู่พี่เปมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยไปตลอดหรอก พอมาถึงจุดหนึ่งมันจะเปลี่ยนไปแน่นอน น้องๆจะผ่านมันไปได้ มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ความเครียดณจุดจุดนี้มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันแค่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตและจัดการกับตัวเองเท่านั้นเอง ในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่า เมื่อท่านทั้งหลายอดอยาก เวลานี้ก็เป็นสุข คำว่าอดอยากในที่นี้ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า blessed for those who are hungry คือคือหิวอ่ะ คุณหิวอะไร คุณหิวความชื่นชมยินดี คุณหิวความเบิกบานอีกครั้งหนึ่งคุณหิวความหวังใจอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคุณหิวแรงบันดาลใจอะไรก็ตามอ่ะที่คุณหิวอยู่ที่เป็นแง่ดีนะคะในพระคัมภีร์บอกว่าคุณจะเป็นสุขเพราะว่าท่านจะได้อิ่มเพราะว่าคุณจะได้อิ่มสิ่งนั้นเพราะว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณและในพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่าท่านทั้งหลายที่ร้องไห้ก็เป็นสุขเพราะว่าท่านจะได้หัวเราะอันนี้คือเป็นเป็นพระคัมภีร์เวอร์ชันใหม่นะคะที่เขาแปลออกมาก็ในภาษาอังกฤษก็คือว่า พระพรเป็นของคนที่เศร้าโศกเสียใจหรือว่าร้องไห้เพราะว่าเขาจะรับการปลอบประโลมเขาจะรับความอิ่มหนำอีกครั้งหนึ่งหัวใจของเขาจะชื่นบานอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมสดุดียังบอกอีกว่าจิตใจที่เศร้าโศกเสียใจคนที่ร้องห่มร้องไห้วันต่อมาเขาจะชื่นบานอีกครั้งหนึ่งคือน้องๆคะสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตมันแค่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ทำให้เราเติบโตไปอีกก้าวหนึ่งเท่านั้นเองน้องๆจะผ่านไปได้และจะผ่านไปได้ด้วยดีในช่วงนี้นะคะช่วงปิดท้ายนี้ พี่เบมมีเรื่องท้าทายที่อยากจะให้น้องๆทำ คือในขณะที่เรายังเผชิญสิ่งที่ทำให้เราเครียดอยู่อย่างเงี้ยพี่เปมท้าทายให้เราส่งข้อความหาใครสักคนหนึ่งถึงแม้ว่าน้องๆไม่รู้สึกว่าอยากจะทำแบบนั้นแล้วก็ให้ส่งรูปรูปหนึ่งที่พี่เปมจะโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์ใน อี พี นี้นะคะให้ส่งรูปรูปนี้ค่ะแล้วส่งไปให้เพื่อนแล้วบอกว่าฉันคิดถึงเธอนะหรือพระเจ้ารักเธอนะอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวน้องๆจะดูว่าภาพนั้นที่พี่เปมส่ง ในคอมเมนต์คืออะไรแล้วก็ส่งภาพนั้นไปให้เพื่อนเพราะพี่เปมเชื่อว่าเมื่อเราสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นเมื่อเรามอบ สิ่งดีๆให้กับคนอื่นเมื่อเราหว่านสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเราเองก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นด้วยเหมือนกันเมื่อเราหว่านความชื่นชมยินดีเราเองก็จะเก็บเกี่ยวความชื่นชมยินดีเมื่อเราหว่านความหวังใจเราเองก็จะได้รับความหวังใจด้วยอาจจะไม่ใช่จากคนนั้นเลยทีเดียวอาจจะเป็นจากทางอื่นหรือว่าบุคคลอื่นพี่เปมเชื่อว่าเราจะไม่ยอมให้สถานการณ์ที่ทำให้เราเครียดและทำให้เราจมลงแต่ว่าเราจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเมื่อเราเครียดเราจะทำให้คนอื่นชื่นชมยินดีเมื่อเราเศร้าโศกเสียใจเราจะทำเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นเมื่อเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราขาดพระพรอยู่เรายอมที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นเพราะเราเชื่อว่าเราหว่านสิ่งใดเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นอันนี้คือวิธีง่ายๆที่จะทำให้น้องๆหรือว่าช่วยน้องๆเมื่อพน้องเผชิญความเครียดกับตัวเองนะคะสุดท้ายนี้นะคะหากน้องๆคนไหนกำลังเผชิญสถานการณ์ที่รู้สึกเหมือนกับว่าอ๋อพี่ไม่รู้จะผ่านไปได้ยังไงน้องๆคะทีมงาน Impulse ของเราพร้อมที่จะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะเดินไปกับน้องๆผ่านคำอธิษฐานหากน้องๆมีอะไรที่อยากให้เราสามารถอธิษฐานเผื่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะส่งข้อความที่ inbox แล้วก็อาจจะเล่าเรื่องราวสั้นๆให้กับเราได้รับทราบแล้วก็เราเเราสัญญาว่าในทุกเรื่องที่น้องเล่ามาเราจะเก็บเป็นความลับอย่างดีแล้วก็ทีมงานของเราจะอธิษฐานเผื่อน้องเป็นประจำแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทำบางอย่างในหัวใจของน้องๆด้วยแล้วก็สำหรับคนอื่นๆนะคะที่รู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเราผ่านมันมาได้แล้วเราเผชิญสิ่งนี้ได้แล้วเรามีชัยชนะเหนือสิ่งนี้แล้วอยากจะรบกวนให้คอมเมนต์ข้างล่างว่าคุณผ่านมันได้ยังไงเพื่อที่จะหนุนใจคนอื่นๆพี่เบมเชื่อว่า มีอีกหลายคนหลายร้อยคนที่จะอ่านคอมเมนต์ที่เราคอมที่น้องๆคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ค่ะแล้วพี่เบมเชื่อว่า มันจะเป็นคำพยานให้กับคนอื่นด้วยที่จะสามารถผ่านสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ผ่านความเครียดที่เขาเผชิญอยู่ได้เราจะปิดท้ายด้วยคำอธิษฐานสั้นๆด้วยกันค่ะพระเจ้าคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ สิปัญญาที่พระองค์ทรงมอบให้พระองค์ทรงบอกว่าจิตใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีพระเจ้าคะพระองค์ทรงเข้าใจถึงความหมายพระองค์ทรงเข้าใจถึงสิ่งที่ลี้ลับมานานแล้วและพระองค์พระองค์ทรงสร้างร่างกายของเราพระองค์ทรงรู้ว่าร่างกายของเราจะทำงานยังไงแล้วก็ความชื่นชมยินดีนั้นมาจากพระองค์จิตใจร่าเริงนั้นมาจากพระองค์พระองค์เจ้าคะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์แตะต้องในทุกหัวใจที่ฟังเสียงเสียงนี้อยู่ที่เขาจะกลับขึ้นมาสู่ความชื่นบานอีกครั้งหนึ่งเขาจะบินเหมือนกับนกอินทรีอีกครั้งหนึ่งเขาจะบินไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขาจะวิ่งอย่างไม่รู้สึกเมื่อยล้าพระเจ้าคะแล้วก็เขาจะกลับมากล้าหาญและเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าและลูกเชื่อว่าสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่เขาจะเป็นท่อพระพรให้กับคนอื่นเขาจะเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยเขาที่พระองค์ให้ความชื่นชมยินดีความชื่นบานผ่านสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่นี้ด้วยพระเจ้าคะปกป้องทุกความคิดปกป้องทุกร่างกายอวยพระพรทุกร่างกายที่เขาจะได้รับการฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นยาที่มาจากพระองค์มีกำลังที่มาจากพระองค์แล้วก็ขอพระองค์ทรงนำคนที่ดีที่เป็นที่ปรึกษาในฝ่ายจิตวิญญาณให้กับเขาในฝ่ายในเรื่องความคิดของเขาพระเจ้าค่ะและก็ขอพระองค์ทรงประทาน ความคิดไอเดียหรือว่าไอเดียดีๆที่เขาจะสามารถออกจากสถานการณ์แล้วก็ลองทำอะไรที่สนุกสนานอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าและลูกเชื่อว่าอนุชนที่ฟังอยู่พระเจ้าค่ะเขาจะเป็นวัยรุ่นที่ลุกขึ้นและฉายแสงเขาจะเป็นวัยรุ่นที่หลายๆคนอยากจะเป็นเขาจะเป็นวัยรุ่นที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีความชื่นบานแล้วก็นำความชื่นบานไปสู่คนอื่นๆและคนที่อยู่รอบข้างด้วยอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณมากๆค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ